ครับมาถึงช่วงของทันโลกเศรษฐกิจครับน้องจอยครับนะไปดูเรื่องราวของปตทสผ
ค่ะ โอ้ไปต่ออีกค่ะพี่หนุ่ย
เอาไปต่อต้องไปต่อเรื่องดีๆอย่างนี้ต้องเล่าบอกท่านผู้ชมให้รู้นะเพราะว่าทางด้านปตทสผเนี่ยมีการเสริมความมั่นคงทางด้านพลังงาน
<laughs> อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะก็เข้าไปลงทุนที่แคนาดานั่นแหละนะจับมือกับบริษัทใหญ่นะนะ
อืม บอกว่าจะซื้อขายเสร็จทันต้นปีหน้าแล้วรับรู้รายได้ทันทีด้วยนะ
อืม ใช่ในปีห้าสี่เลยต้นปีห้าสี่เลยนะอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่มาที่ไปที่แท้จริง ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันค่ะ
อืม
ในช่วงทันโลกเศรษฐกิจค่ะ
ครับ
ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบสี่ ปี ครบเครื่องทุกเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ได้เสริมความมั่นคงด้านพลังงานด้วยการลงทุนในแหล่งทรายน้ำมันที่แคนาดาหรือแหล่ง เค เค ดี ด้วยการร่วมลงทุนกับ Statoil Holding Corporation ในสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีมูลค่ากว่า หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท และการลงทุนครั้งนี้ถือว่าเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของปตท.สผ.ที่ตั้งเป้าให้มีการผลิตทั้งหมด เก้าแสน บาร์เรลต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแหล่ง เค เค ดี มีกำลังการผลิตเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาร์เรลต่อวัน และสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้สูงสุดถึง สามแสน บาร์เรลต่อวัน แต่การลงทุนในครั้งนี้กลับทำให้ปตท.สผ.มีหนี้เพิ่มขึ้น จึงส่งผลให้สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Standard and Poor's หรือ เอส แอนด์ พี จัดอันดับความน่าเชื่อถือปตท.สผ.ลง ซึ่งหม่อมหลวงสิทธิชัยชัยยันผู้จัดการอาวุโสฝ่ายกิจการสัมพันธ์ปตท.สผ.ได้อธิบายถึงเรื่องนี้ไว้ว่า
ต้องบอกว่า oil sand เนี่ยเป็นโครงการระยะยาว
ค่ะ
เป็นโครงการที่มี แหล่งน้ำมันนะครับที่พอจะใช้ได้ไปถึงประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ
ซึ่งถือว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปเนี่ย
มันก็จะมีอัตราเสี่ยงอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เนื่องจากโลกของเราทุกวันนี้เนี่ยน้ำมันที่หาได้ง่ายเนี่ยมันหมดไปหรือแก๊สก็ตามก็แก๊สก็ไปขุดในในแหล่งที่เรียกว่าง่ายนะครับ ในปัจจุบันมันยากอะแต่ว่ามันยังมีแก๊สที่ซุกซ่อนอยู่ตามแหล่งต่างๆ ที่มันขุดยากกว่านี้อีก แต่ว่าในอนาคตหรือในปัจจุบันเนี่ยก็กำลังมีการพัฒนาเพื่อจะไปขุดเอาแก๊สเหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคู่แข่งของ oil sand เนี่ย ก็คือแก๊สที่เรียกว่า shale gas นะฮะ
ค่ะ
shale gas S H A L E เนี่ยนะครับ ก็คือแก๊สที่อยู่ตามร่องหินต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะขุดขึ้นมาได้ ถ้าหากว่าขุดขึ้นมาได้แล้วมีราคาถูกก็จะเป็นคู่แข่งของของน้ำมัน ที่ที่เราไปลงทุนที่แคนาดา
ค่ะ แต่สำหรับในส่วนของการลงทุนที่ทรายน้ำมัน แหล่งทรายน้ำมันที่แคนาดาเนี่ย อย่างที่บอกว่าเราทำ projection forecast ไว้ มันจะกลับมาคืนทุนเมื่อไหร่ยังไง แล้วก็มองภาพภาพรวมของรายได้เป็นยังไง
เราคิดว่า หกหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยราคาจริงมันก็ลดลงไปจากนี้อีกเยอะ แต่ว่าคุณมูลค่าของคุณมูลค่าของน้ำมันที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ
เป็น future value นะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่า สี่สิบ ปีที่มีอนาคตให้เราเนี่ยมันจะเป็น สี่สิบ ปีที่ดีนะครับ คือในระยะแรกเริ่มที่แหล่งนี้เนี่ยเราเราเริ่มต้นจะผลิตประมาณสักสอง สองหรือสามหมื่นบาร์เรลต่อวันเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงเกิน สิบ ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยเราคิดว่าจะไปได้ถึงวันละ สามแสน บาร์เรล ซึ่งจะถือว่ายิ่งใหญ่นะครับ
คือมันมีน้ำมันมาก
ใหญ่มากกว่าที่เราเคยทำมา เพราะว่าปัจจุบันนี้แหล่งเศรษฐกิจนี่ผลิตได้วันละ สองหมื่น
ค่ะ
นะครับ ถ้าที่แคนาดาเริ่มต้น สองหมื่น ก็เท่ากันแล้ว
มีหลายคนเชื่อนะคะว่าจะรับรู้รายได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีหน้า
ครับครับ ครับครับใช่ก็
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจากการมอง เพียงแต่คนอาจจะไม่เข้าใจ
คือในระยะยาวเนี่ยดีแน่นอนนะครับ เริ่มเริ่มรู้ก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ช้านานอะไรนะครับ แต่ว่าเอาให้เอาให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่สำหรับการ
คงไม่ได้นานมากครับ
จ่ายเงินของปตท.สผ.บอกใช้เงินสดประมาณพันล้าน ยู เอส ที่มีในมือ
ครับก็มีอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นเงินกู้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับกู้จากธนาคารในต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ อันนี้ถือเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่คะที่ไปลงทุน
คือจริงๆแล้วก็ทั้งหมดมันประมาณ สองพันแปดร้อย นะฮะก็เรามีอยู่ในมือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะนั้นกู้มาก็ไม่ถึงครึ่ง
ส่วนอีกหนึ่งกรณีที่สร้างปัญหาให้กับปตท.สผ.ก็คือเหตุน้ำมันรั่วไหลและเพลิงไหม้ที่แท่นขุดเจาะน้ำมันของปตท.สผ.ในมอนทาราซึ่งหม่อมหลวงสิทธิชัยกล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิสูจน์เรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งมีรายงานผลออกมาบางส่วนเมื่อเดือนที่ผ่านมาและผลที่ออกมาค่อนข้างดีแต่ยังคงต้องรอผลการตัดสินของรัฐบาลออสเตรเลียว่าจะยอมให้ปตท.สผ.ทำต่อหรือไม่แต่หม่อมหลวงสิทธิชัยก็มั่นใจว่าจากความร่วมมืออันดีกับรัฐบาลออสเตรเลียมาโดยตลอดก็น่าจะทำให้ได้รับการสนับสนุนที่ดีเช่นกันซึ่งขณะนี้รอเพียงผลการตัดสินเท่านั้นและน่าจะมีการประกาศผลภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้